FC จากเกาะสมุยนะครับคันนี้ก็เข้ามาที md clean เป็นคันที่สองนะครับเมื่อวันซืนนะครับเพิ่งเอาเข้ามาคันนะครับจะเป็นรถตู้เหมือนจะเป็นรุ่นมาเจตตี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพี่เจ้าของรถเอาเข้ามาเป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะครับคันนี้ก็มาพ่นช่วงล่างแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับรถใช้งานที่เกาะสมุยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับและนี่ก็คือผลงานหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับดูครับช่วงล่างนะครับได้งานกันสนิมแล้วก็ได้ความสวยงามแบบนี้ด้วยนะครับงานกันสนิมที่ได้มาว่ากันสนิมนะครับต้องที่บริษัท md clean นะครับดูครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนจะมาแบบนี้นะครับเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องสปาช่วงล่างแบบเต็มระบบก่อนนะครับการที่สปาช่วงล่างนะครับข้อดีทางนั้นนะครับไม่มีข้อเสียนะครับเพราะว่าเราจะได้งานช่วยๆแบบนี้และก็ทำความสะอาดแบบเต็มระบบเวลาเราพ่นน้ำยากันสนิมไปนะครับน้ำยาจะได้ยึดเกาะดีด้วยนะครับผมถ้าเราพ่นทับดินทับโคลนทับน้ำมันไปนะครับติดแค่แป๊บเดียวเดียวไม่นานสีกันสนิมจะหลุดออกนะครับแบบนั้นไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับมาที่นี่จะได้งานแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคราบดินคราบโคลนคราบสนิมแดงตามท่อตามเกียร์นะครับเราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับความจริงนะครับตามท่อตามแผ่นกันความร้อนนะครับไม่จำเป็นต้องสปานะครับแต่ว่าทีม md clean ของเราจะทำให้นะครับเพราะว่านะครับเราอยากจะทำมาแล้วช่วงล่างรถเพื่อนๆนะครับจะได้สวยงามด้วยนะครับเหมือนกันนี้นะครับมาทำทั้งหมดสองรายการนะครับอันนั้นคือรายการที่หนึ่งนะครับและนี่ก็คือสภาพตอนมาและนี่ก็คือตอนเสร็จนะครับจะได้งานแบบนี้เนียบๆกลับบ้านไปแน่นอนนะครับและก็รายการที่สองนะครับหลังจากพ่นกันสนิมเสร็จแล้วนะครับคันนี้จะพาเข้าห้องขัดสีตัวนะครับคันนี้จะต้องขัดแบบพิเศษนะครับเพราะว่าขัดลบรอยขัดชักเงานะครับคันนี้ก็ค่อนข้างมีด้วยนะครับเดี๋ยวมาเลยกันนี่วะพอเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยว EP 2เดี๋ยวผมจะมาลงงานขัดสีให้ดูนะครับผม